ตราบใดที่ท่านยายยังอยู่ที่นี่ ข้าก็ไม่กลัว
นิยายเสียง เรื่อง อย่าเรียกข้าว่าหญิงชรา บทที่ 19 หากเธอไม่ได้ผ่านช่องว่างเข้าสู่มิติกาลเวลา เด็กๆจะมีชีวิตอย่างไร หรือพวกเขาอาจจะมีชีวิตที่ดีกว่าหากไม่มีเธอ เมื่อถังถังเอ๋ออุ้มเอ้อหยากลับไปถึงบ้าน ทุกคนมองออกมานอกหน้าต่างยกเว้นซื่อหยาตัวน้อยที่ยังคงนอนหลับสนิท เอ้อหนิวบอกว่าแม้สื่อหยาจะถูกโยนลงไปในบ่อเธอก็ยังจะไม่ยอมตื่น เด็กๆนั่งกอดกันด้วยสีหน้าหวาดกลัวมีเจ้าโง่อบกอดพวกเขาอยู่ด้านหลัง ดีมากเจ้าโง่รู้จักทำโดยไม่ต้องออกคำสั่ง เธอวางเอ้อหยาลงไว้ที่ตั่ง แล้วกระตุ้นให้เด็กๆรีบไปนอนหลับ เอ้อหนิวเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายเชื่อฟังมาโดยตลอด เขาเห็นว่าต้าหนิวดูเหมือนต้องการจะถามคำถามบางอย่างกับท่านย่า เอ้อหนิวจึงดึงต้าหนิวกลับไปที่ห้อง ต้าหนิวซึ่งมีเรื่องจะถามมากมาย เพราะทุกคนได้ยินเสียงร้องไห้และเสียงร้องโหยหวนในตอนกลางคืนทำให้เขาเบิกตากว้างด้วยความกลัว พี่ชายนอนเถอะเราจะต้องออกจากที่นี่พรุ่งนี้แล้ว เอ้อหนิวจับมือต้าหนิวแล้วขอให้เขานอนลง ต้าหนิวยังคงอยากจะพูดอะไรแต่เขาพูดไม่ออก เจ้าโง่จึงนอนอบกอดเขาอีกข้าง เอ้อหนิวกังวล ต้องการจะปลอบประโลมพี่ชายไม่ให้กลัวเมื่อเขาหันไปกำลังจะเอ่ยปากพูด ผลก็คือ ต้าหนิวหลับไปแล้ว ทันทีที่หัวต้าหนิวแต่หมอนเขาก็หลับไปอย่างรวดเร็ว ต้าหยาเกลี้ยกล่อมซานหยาโดยทำตัวราวกับพี่เลี้ยงเด็กพาซานหยาไปส่งเข้านอน แต่ซานหยาทำหน้าบึ้งอย่างเสียใจดวงตาของเธอแดงก่ำกางแขนออกแล้วเข้ามากอดถังถังเอ๋อ เธอกอดพวกเขาทีละคนแล้วอุ้มพาไปนอน แม่เฒ่าหลิวและเอ้อเฉียวกลับมาถึงบ้านในภายหลัง นางหลิวเตือนเอ้อเฉียวแล้วพวกเขาจึงไม่พูดอะไรหลังจากกลับมา เด็กๆทุกคนผล็อยหลับไปแล้วเหลือเพียงถังถังเอ๋อนั่งอยู่ที่นั่นคนเดียว ท่านแม่ท่านคงเหนื่อยมากแล้ว หลิวเอ้อเฉียวฝืนยิ้มแล้วพูด เธอมีใบหน้าซีดเผือก ถังถังเอ๋อไม่พูดอะไรเธอเดินกลับไปนอนที่ห้องคนเดียว หลิวเอ้อเฉียวพลิกท่านอนลูกๆแล้วห่มผ้าให้พวกเขา สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ทำให้เธอรู้สึกแย่มากเธอเศร้าและกลัว มันน่าตกใจที่สุด ในตอนนี้เธอไม่สามารถหยุดสั่นไปทั่วร่างกายได้เลยเมื่อคิดถึงมัน รวมทั้งแม่เฒ่าหลิวก็ไม่ง่วงนอนอีกต่อไป ถังถังเอ๋อนอนคิดถึงใบหน้าเด็กๆที่หวาดกลัว และปฏิกิริยาของเอ้อเฉียวและแม่เฒ่า เด็กๆอายุยังน้อยพวกเขาจะอยู่อย่างไรคำพูดของแม่เฒ่าปรากฏขึ้นในใจเธอ สิ่งที่เธอทำนั้นถูกหรือผิดกันแน่ ถังถังเอ๋อนอนหลับไปเพียง2 ชั่วโมงก่อนรุ่งเช้ามาถึง หลิวเอ้อเฉียวทำโจ๊กใส่หัวไชเท้าต้มไข่และมีเนื้อตุ๋นที่เหลือจากเมื่อวาน ทุกคนนั่งกินข้าวด้วยกันอย่างเงียบๆอาจเป็นเพราะเด็กๆยังดูง่วงนอนแต่ผู้ใหญ่นั้นมีเหตุผลอื่น ส่วนเจ้าโง่เขากินอย่างอร็ดอร่อยอยู่คนเดียว หลังจากกินเสร็จถังถังเอ๋อขับรถม้าไปที่เมืองเพื่อรับถังไม้ขนาดใหญ่ที่จะได้ในวันนี้ มันทำมาจากไม้ทั้งหมดหากทำไม่ดีก็จะรั่วแต่เธอพบว่า ร้านนี้มีชื่อเสียงเป็นอันดับหนึ่งของเมือง เมื่อก่อนถังไม้ขนาดเล็กยังขายดีแต่ปีนี้น้ำน้อยผู้คนจึงซื้อถังไม้น้อยลง ไม่ต้องพูดถึงถังไม้ใหญ่ที่จะหาคนซื้อได้ยาก นามสกุลของช่างไม้คือหยวน เขาเดินไปเดินมารออยู่ที่ประตูบ้านตั้งแต่เช้า แม้ว่าเขาจะได้รับเงินมัดจำสำหรับการสั่งทำถังไม้พิเศษมาแล้วก็ตาม แต่หยวนเหวินก็ยังคงรู้สึกไม่สบายใจ จนกระทั่งมีรถม้ามา หยวนเหวินก็ยิ้มขึ้นมาได้ รีบหันกลับเข้าไปในบ้านอย่างรวดเร็วขอให้ลูกชายของเขาช่วยยกถังไม้ใบใหญ่ออกมา สองพ่อลูกแซ่หยวนรีบยกถังไม้ขึ้นบนท้ายรถมามัดด้วยเชือกให้แน่นพวกเขากลัวว่าถังถังเอ๋อจะไม่เอาสินค้า ส่วนถังถังเอ๋อยิ้มด้วยความพอใจ ร้านนี้บริการได้ดีมากและทำถังไม้ได้ดีมีฝาเปิดและตัวล็อกด้วย แล้วเธอก็มอบเงินให้กับหยวนเหวิน เจ้าจะหนีจากความอดอยากหรือเจ้าจะไปไหนหยวนเหวินรับเงินด้วยรอยยิ้มจากนั้นเชิญเธอไปนั่งคุยกันที่ร้านข้างทาง มาดื่มชากันเถอะ เขารู้สึกขอบคุณถังถังเอ๋อมากจริงๆ ปีนี้เป็นเรื่องยากสำหรับเขาในการหาเลี้ยงชีพด้วยการขายในครั้งนี้ทำให้ครอบครัวของเขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ข้าเตรียมตัวจะไปที่เมืองชิงเหอถังถังเอ๋อยิ้มเล็กน้อยในขณะที่ตอบ เมืองชิงเหอรอหยวนเหวินส่ายหัวมันไกลเกินไปที่จะไปที่นั่น และข้าเกรงว่าพวกเจ้าจะถูกปล้นก่อนที่จะไปถึง มีกลุ่มโจรผู้ลี้ภัยมากมายตลอดทางอย่างน้อยที่สุดก็ไม่ควรประมาทอาจเสียชีวิตได้ มันไม่มีหลักประกันอะไรเลยที่จะบ่งบอกว่าเจ้าจะปลอดภัย มีผู้ชายที่แข็งแกร่งอยู่ 2-3 คนที่บ้านข้า ดังนั้นมันจะไม่เป็นปัญหาถังถังเอ๋อจิบชาวางลงแล้วเธอกำลังจะเดินจากไป จะเป็นการดีกว่าที่จะหลบหนีให้เร็วที่สุดหากออกเดินทางล่าช้าก็จะไม่เหลืออะไรระหว่างทาง เธอพูดได้เพียงเท่านี้ อันที่จริง ทั้งไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเธอสามารถอยู่ที่นี่ได้ เธอและครอบครัวจะไม่หิวแน่นอนแต่ทุกสิ่งที่เธอจะนำออกมาจากพื้นที่มิติจำเป็นต้องมีที่มา สถานการณ์ในเวลานี้ไร้อาหารไร้น้ำดื่ม และไม่มีทางที่จะหาเงินได้ เธอรู้แล้วว่าทำไมการซ่อนสมบัติจะนำมาซึ่งภัยพิบัติ ความมั่งคั่งมากเกินไปจะดึงดูดความโชคร้าย ดังนั้น พื้นที่มิติจึงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์ใดๆ ทั้งเหมาซาลาเปาทั้งหมดจากพ่อค้าในเมืองและแอบเข้าไปในตรอกเติมน้ำแร่ใสลงในถังใบใหญ่ท้ายรถม้าปิดฝาและล็อกมันไว้ จากนั้นก็เดินทางไปที่สำนักคุ้มกันชิงหยาง ตู้คังหัวหน้าหน่วยคุ้มภัยยืนมองดูลูกน้องในสำนักที่กำลังยืนเรียงแถว เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางแล้ว รวมตัวเขาและหวังชวนจูและคนอื่นทั้งหมด8คนพวกเขาดูมีความแข็งแกร่งมาก ยกเว้นชายชุดดำคนหนึ่งที่ดูอ่อนเยาว์ ทั้งยืนมองด้วยความตกตะลึง จะไปทั้งหมดนี่เลยหรอ เมื่อเห็นทั้งมองมาที่เขาตู้คังก็รีบพูดอย่างรวดเร็วว่า พวกเขาอยู่ในสภาพที่สิ้นหวัง ข้าคิดว่าพวกเขามีทักษะที่ดี ดังนั้นข้าจึงปล่อยให้พวกเขาทำงานในครั้งนี้ด้วยกัน การเดินทางต้องใช้ระยะเวลายาวนานและข้าก็ไม่อยากจะให้เกิดอะไรขึ้นในระหว่างทาง หากมีอะไรผิดปกติพวกเขาก็ช่วยกันจัดการได้ ทั้งถอนสายตาจากตู้คังมองไปคนทั้งหมด พวกเขามีสีหน้าที่คาดหวังว่าเธอจะยอมรับ เธอพยักหน้า ตกลงไปกันเถอะ ก่อนจะออกเดินทางจากสำนักคุ้มภัยถังถังเอ๋อมองไปที่เกวียนลา บนเกวียนลานั้นมีโครงหลังคาหากไม่มีรั้วกั้นซ้ายและขวาก็จะดูใหญ่และกว้างขวาง มีชายชราผมขาวนั่งอยู่ในนั้น เมื่อชายชราเห็นถังถังเอ๋อเขาขอให้หวังชวนจูช่วยพยุงเขาโดยไม่ได้พูดอะไร ลุงหวังไม่ต้องลงมานะ ยาจือลำบากเจ้าแล้วจริงๆหลังเต๋อฟาไม่ได้หยุดเพราะคำพูดของถังถังเอ๋อ เขายังคงต้องการลงมาจากเกวียนลา เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเธอต้องลงจากรถม้ามาหาพ่อเฒ่าหวังเต๋อฟา ชายชราเช่นข้ายังคงแข็งแรงอยู่แต่ตลอดการเดินทางข้าขอรบกวนเจ้า ไม่มีปัญหา ชวนจูก็ไม่ได้ช่วยข้าด้วยหรือ หวังชวนจูมองถังถังเอ๋อด้วยความซาบซึ้งดวงตาของเขาแดงเล็กน้อยแต่ก็ยังพูดด้วยรอยยิ้ม ท่านปู่ไม่ต้องกังวลข้ายินดีจะตอบแทนป้าหลิวในอนาคตอย่างแน่นอน
สำนักคุ้มภัยมีกฎเกณฑ์ไม่สามารถพาญาติมาด้วยไม่ว่าสถานการณ์ใดๆแต่ถ้านายจ้างต้องการมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ฉีต้าชวนและฉีอันอยู่ในทีมเขาสองคนมองหน้ากัน ทีมคุ้มกันเดินทางไปที่หมู่บ้านหยาซีอย่างเต็มกำลังแม่เฒ่าหลิวตกใจเมื่อเห็นคนจำนวนมาก เอ้อเฉียวมีสีหน้าไม่อยากจะเชื่อ เด็กๆวิ่งไปรอบๆด้วยความตื่นเต้นมองดูสิ่งนั้นมองดูสิ่งนี้ แม่เฒ่าหลิวอยากจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น หวังเต๋อฟาก็พูดขึ้นมาก่อนว่า น้องหลิวเจ้ามีสะใภ้ที่ดี เมื่อนางหลิวเห็นว่าเป็นหวังเต๋อฟาเธอก็รีบก้าวมาข้างหน้าเพื่อทักทาย พี่หวังก็มากับพวกเรา ใช่ข้าขอให้หวังชวนจูพาข้าไปที่ฟู่เฉิงข้าก็เลยถูกเขาพามาด้วย หลังจากที่หวังเต๋อฟามั่นใจแล้วว่าเขาจะได้ร่วมออกเดินทางไปด้วยอารมณ์ของเขาก็สดใสขึ้นทันที นี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่กัน ในตอนแรกแม่เฒ่าหลิวคิดว่าจะต้องเบียดเสียดกันในรถม้าคันเดียว และบางทีอาจจะเจอคนขัดขวางระหว่างทาง แม่เฒ่ากังวลมากเกี่ยวกับการเดินทางในครั้งนี้ แต่เห็นทั้งจ้างคนคุ้มกันมาจริงๆ เอ้อเฉียวที่กำลังพยุงแม่เฒ่าพูดว่าท่านย่าแม่ของข้าอยู่ตรงนั้น นางหลิวมองไปที่ถังถังเอ๋อนางรู้สึกว่านางไม่สามารถมองข้ามลูกสะใภ้คนนี้ได้อีกต่อไป สิ่งของทั้งหมดภายในบ้านถูกย้ายไปไว้บนรถม้า ถังถังเอ๋อต้าหนิวและเอ้อหนิวนั่งด้วยกัน โม่เฟิงเป็นคนขับ เขาเป็นคนที่ตู้คังแนะนำว่าคนผู้นี้มีฝีมือที่ดี เจ้าโง่นั่งอยู่ข้างๆโม่เฟิง ทัศนคติที่โม่เฟิงมีต่อเจ้าโง่นั้นชัดเจนมาก เขาสบายๆกับการกระทำของเจ้าโง่แม้จะไม่ได้ช่วยเขา เจ้าโง่ถือก้อนหินไว้ในมือบางครั้งเขาก็เล่นมันได้ตลอดทาง ทั้งเอ๋อรู้สึกงงงวย ก้อนหินหายากนักหรอถึงต้องเอาไปด้วย แต่เจ้าโง่ไม่ก่อปัญหาเธอก็ปล่อยเขาไป ในรถม้าอีกคันแม่เฒ่าหลิวเอ้อเฉียวต้าหยาเอ้อหยาซานหยาสื่อหยา มีหวังชวนจูเป็นคนขับรถ ตู้คังขับเกวียนลาและคนอื่นๆก็นั่งอยู่บนเกวียนคันนั้น ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วถังถังเอ๋อจึงแจกซาลาเปาร้อนๆให้กับทุกคน พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะมีซาลาเปาลูกใหญ่ให้กินและมีน้ำให้ดื่มด้วย ป้าหลิวทำไมน้ำของป้าถึงมีรสชาติดีจังหวังชวนจูทานและมีอีกอย่างที่เขาไม่ได้ถามน้ำมาจากไหน แต่ถังถังเอ๋อพูดอย่างสบายๆออกมาก่อนว่า มันมาจากบ่อน้ำที่อยู่ตรงหัวหมู่บ้าน แม้ว่ามันจะแห้งแต่ก็ยังมีน้ำซึมไหลออกมาเป็นครั้งคราว ด้วยเหตุที่เธอต้องหาทางปิดบังที่มาของน้ำเธอจึงเติมน้ำลงไปในบ่อก่อนที่จะเข้าเมือง หวังเต๋อฟาก็พูดว่าดีจริงดีจริงบ่อน้ำที่หัวหมู่บ้านของพวกเราเป็นสถานที่ที่ดีจริงๆเมื่อพวกเขามาถึงทางเข้าหมู่บ้านทุกคนก็มองดูบ่อน้ำเป็นพิเศษและเห็นว่ามีน้ำอยู่ในบ่อจริงๆ ถังถังเอ๋อยื่นเชือกและถังไม้ให้ พวกเขาตักน้ำขึ้นมาอย่างไม่เกรงใจเติมน้ำในกระเพาะกันอย่างเต็มอิ่ม จากนั้นก็ออกเดินทางต่อไป พวกเราไปยังเมืองหย่งเหอกันเถอะ
จบบทที่ 19